อยากจะฝากถึง เสี่ยโป้ว่าการเป็นคนเก่งมันไม่เจ๋งหรอกแต่การเป็นคนที่มีคนรักเยอะมันเจ๋งกว่า คนจะยิ่งใหญ่ได้ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ในโลกนี้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือมหาสมุทรทำไมมหาสมุทรถึงยิ่งใหญ่เพราะมันอยู่ต่ำที่สุด
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเล่นใหญ่จัดใหญ่วันนี้เราอยู่กับเสี่ยเทพนะคะข้อมูลเขาเยอะมากเลยที่ดิฉันอยากจะรู้เพราะว่าเป็นคนที่ดูเหมือนจะมีทั้ง ข่าว
ครับ
ทั้งคนพูดถึงเยอะแยะมากมาย
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของความร่ำรวยของคุณ
ครับ
คุณรู้จักคนใหญ่คนโตนักการเมืองก็เยอะ คุณเข้าสู่แวดวงการเมืองหรือยังไง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
แล้วคุณไป รู้จักมักจีคบหา
ก็ไม่ได้คบหาครับก็คือเราทำธุรกิจเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับผมก็ต้องรู้จักกัน ก็ต้องมี connection ที่กว้างขวางอยู่แล้วครับผมแล้วผมก็ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมมากมาย ถูกไหมครับ
ทีนี้เรื่องคุณประโยชน์เนี่ยก็เลยทำให้มีการได้รับรางวัลคุณได้รับรางวัลนักธุรกิจยอดเยี่ยมปี 60มีคนบอกว่าขอโทษเสี่ยเทพซื้อรางวัล
ครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าซื้อรางวัลคือไงอย่างวันรางวัลกินรีทองคำเนี่ยผมก็ยังเจอพี่บุ๋มพี่บุ๋มก็รับรางวัลพี่บุ๋มซื้อรางวัลหรือเปล่าครับ
ของดาราเขาไม่ต้องซื้อหรอกค่ะ
ของผมก็ไม่ต้องซื้อเหมือนกัน คือจริงๆแล้ว ผมบูรณะวัดเนี่ยวัดทุ่งกล้วยโพธารามเนี่ยครับผมให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดลำปางเนี่ยครับ ทุกวันนี้นี่ ก็เป็นที่ที่แห่งหนึ่งที่เกิดจาก เด็กไม่มีอะไรแล้วก็บูรณะจนสวยงามคนก็เข้าไปเที่ยว เยอะแยะมากมายแล้วหลังๆนี้ผมมานั่งคิดได้ว่า ไอ้ที่เราสร้างนั่นคือถาวรวัตถุต่อไปมันก็เป็นที่อยู่ของหมากับแมว หลังๆผมมาทำโครงการ GTO Academy เพื่อพัฒนาคน ให้มีความรู้ ภายใน2วันน่ะคนที่จากไม่มี คนที่เคยคิดฆ่าตัวตาย คนที่เคยทำผิดพอได้อบรมใน2วันนี้ โดยคุณพ่อดารันเดชะ โสพลวณิช ท่านเป็นผู้ที่ดำเนินโครงการนี้มาตลอดและเป็นคอร์สปิดด้วยสอนพวกเศรษฐีมหาเศรษฐี แล้วผมก็ได้เข้าไปเปิดแล้วก็ได้มาทำโครงการนี้ เปิดโอกาสใน2วันนี้จะได้อะไรหนึ่งคนที่เข้าอบรมจะได้ คิดในสิ่งที่คนอื่นคิดไม่ได้พูดในสิ่งที่คนอื่นพูดไม่ได้ทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้และทนในสิ่งที่คนอื่นทนไม่ได้ เมื่อ4ข้อนั้นเกิดทุกคนก็จะเกิดสภาวะผู้นำ
แล้วเขาต้องจ่ายตังค์เท่าไหร่กับการเข้าไปเรียนคอร์สคุณ
ฟรีฟรี
ฟรีแล้วเขาต้องสมัครเป็นเครือข่ายคุณด้วยไหม
ฟรี ไม่จำเป็น ผมต้องการให้ความรู้เพราะใน4ข้อนั้นเกิดแล้วเขาจะทำให้รู้จักอะไร
แต่ธุรกิจเครือข่ายก็มาพร้อมกับอบรมปะ
รู้จัก ก็ใช่ครับผมแต่ผมไม่ได้ให้เขาต้องมาทำเครือข่ายเพราะการทำเครือข่ายที่ดีนั้นไม่ใช่การบังคับกัน
อืม อืม
ถูกไหมครับแต่ที่เราเห็นเครือข่ายนั้นเราชวนคนเข้ามาเนี่ย มันผิดหมดผมไม่เคยบังคับให้ใครทำเครือข่าย
คุณบอกว่าสำหรับรางวัลปี61เนี่ยคุณก็มั่นใจว่าคุณจะได้รางวัลนี้คุณมั่นใจได้ยังไง
ก็ผมมั่นใจว่าผมตอนนี้ผมทำโครงการ เคหะที่แหลมฉบังอยู่ครับผมเพราะเคหะโดยทั่วไปนั้นน่ะส่วนมากนั้นจะเป็นที่อยู่ ของคนที่ ขาดความรู้แล้วก็ส่วนมากจะเป็นที่อะไรยาเสพติดถูกไหมครับ เพราะอะไรที่อยู่ที่นั่นก็คือกลุ่มคนที่ ไม่ได้รับการ ศึกษาหรือว่า มีความรู้เท่าที่ควรถูกไหมครับแต่ที่ที่ผมกำลังจะสร้างนั้นคือเขาเรียกว่าชุมชนแห่งธรรม ผมจะสร้างเอาพระ ธุดงค์ไปนั่งคอยเทศประจำ และสิ่งสำคัญนั้นคือราคา ที่ถูกที่คนจนสามารถอยู่ได้ผ่อนเดือนละ 2-3 พันบาท
เห็นบอกว่าบ้านราคา 500,000 บาท
ห้องอเนกประสงค์
ห้องหนึ่ง ห้องอเนกประสงค์
เริ่มต้นที่500,000 บาท ครับผม
ที่คุณคิดทำโครงการเคหะแบบนี้ เพราะคุณเคยอยู่สลัมมาก่อนถูกต้อง
ถูกครับผมเคยจนมาก่อน
อืม
ผมเคยมีบ้านแล้วผมโดนยึด
อืม
แล้วผมไปอยู่ห้องเช่า อยู่บ้านเช่า ก็ระหกระเหไปเรื่อยๆผมเคยจนขนาดว่าอยู่บ้านเช่านั้นไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า
อืม
เขาเอากุญแจมาล็อก ไม่มีเงินขนาดว่าบ้านผมโดนตัดน้ำ มิเตอร์น้ำยกไปผมต้องเดินไป ที่การประปาแล้วระหว่างทางเดินนั้นผมก็มองหาเศษตังค์ไปเรื่อย
อืม
ก็ชีวิตของผมนั้น ล้มลุกคลุกคลานมาตลอด
คนบอกว่าเนี่ยที่คุณทำเนี่ยเพื่อปิดบังฉากภาพเบื้องหลังที่ไม่ดีของคุณ
ครับ มีอะไรบ้างครับภาพที่ไม่ดีเบื้องหลังผมถ้าไปเช็คดูประวัติของผมดีๆนะผมทำบุญตั้งแต่เด็กๆแล้วผมไม่มีอะไรที่ไม่ดี
อืม อืม
สิ่งที่ผมทำบุญมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยเพราะผมทำเพื่อต้องการมีบุญพิงหลัง คุณผมเข้าใจไหม
เห็นบอกว่าโครงการเคหะนี้ทำทั่วประเทศเลยเหรอคะ
40 จังหวัดครับแต่นี่เริ่มต้นที่พัทยา
อือฮะ
ครับผม
อันนี้คือที่แรก
ที่แรกแล้วก็ได้รับการตอบรับดีมาก
แล้วจะไปจังหวัดอื่นๆอีก
ก็ต่อไปด้วยมาตาพุทธครับผมแล้วโครงการอื่นก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปครับ
นานแค่ไหน อืมนะคะมาถึงประเด็นของการชกมวยบ้าง
ครับ
มันเริ่มต้นจากอะไรกัน
ก็เริ่มต้นจาก เสี่ยโป้เขามีปัญหากับพี่เมืองชัย
อืม
แล้วเขาก็ไปท้าพี่เมืองชัยต่อยพี่เมืองชัยกับผมเนี่ยรู้จักกันดีเพราะตอนที่ทำค่ายมวยใหม่ๆนั้นน่ะพี่เมืองชัยก็มาช่วยคิดช่วย
อืม อือฮึ คุณทำค่ายมวยด้วย
ให้ความรู้ ครับผม
ทำไมมาทำค่ายมวย
ตั้งใจครับผมตั้งใจทำค่ายมวยเพราะว่าต้องการจะสืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้โดยต่างชาติได้รู้จริงๆเพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นคิกบ็อกซิ่งเป็น K1 กันหมดแล้ว
แต่คุณก็ไม่ใช่นักมวย
ไม่ใช่
มาก่อน
ก็ผม
แต่ชอบกีฬามวย
ไม่ได้ชอบ
อ้าว
ก็ผมบอกแล้วผมทำเพราะผมตั้งใจจะตั้งที่จะจรรโลงศิลปะแม่ไม้มวยไทย
อืม
แล้วแชมป์โลกเนี่ยที่เห็นแต่ละคนนะครับส่วนมากพอห่างไปคนก็ลืม
อือฮึ
และส่วนมากเขาทำอะไรเขาไม่มีอาชีพเขาขาดการสนับสนุนที่ดีถูกไหมครับ
อือฮึ
วันนี้ผมมีโอกาสผมก็เอาแชมป์โลกเนี่ยมาเป็นครูมวย
อือฮึ
เพราะการที่เขาได้เป็นตำนานในเมืองไทยนั้นเอากลับมาให้สร้างคุณค่าให้เขา และต้องการจะสร้าง คนรุ่นใหม่ให้รักมวยไทย และรู้จักศิลปะการต่อสู้ที่ถูกต้อง
แล้วคุณเคยชกเองไหม
ผมเคยชกเองไหม ผมขึ้นเวที1 นาทีผมก็เหนื่อยแล้วครับ ผมเป็นหอบ ครับผม
แล้วถามตรงๆแล้วจู่ๆคืออ่ะเสี่ยโป้ไปท้าชกกับคุณเมืองชัย
ครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณ
ก็ผมกับทางพี่เมืองชัยรู้จักกันแล้วก็ทางพี่หนุ่มวันเฉลิม
อือฮึ
ก็รู้จักกันครับผมเป็นน้อง กับทางพี่หนุ่มวันเฉลิม
อือฮึ
ก็คือเราอยู่บ้านใหญ่ด้วยกันครอบครัวเดียวกัน ครับผม
แล้วทำไมมันถึงต้องมานั่งอยู่ที่ราคา10 ล้านบาท
10 ล้านบาทก็ประเด็นเกิดจากที่ว่า เราต้องการจะสอนน้องมากกว่า
สอนเสี่ยโป้
ครับผมก็เห็นเสี่ยโป้ท้าคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
อืม
ก็เลยจะสอนเขาว่า10 ล้านบาทเนี่ยถ้า
ถ้า
ชนะใครแพ้เนี่ยเงินเอาไปทำอะไร
คนชกคือใคร
คนชกก็คือเสี่ยโป้กับคนในค่ายมวยของผม
มีคนเขียนบอกเยอะมากเลย จัดฉากวะเนี่ย เล่นปาหี่อะไรกันปะ
เพื่ออะไรครับผมถามหน่อย
เรียกคนมาดูโปรโมทค่ายมวยให้คนมาสนใจแล้วก็วิ่งเป็นเทเลทับปี้วิ่งไปวิ่งมาบนเวทีแล้วก็หนึ่งยกแล้วก็วิ่งจากกันแล้วก็กอดคอกันแล้วก็10
ทุก ธรรมดา
ล้านก็แค่เป็นตัวเลขที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็หายไป
ธรรมดาแล้วค่ายมวยผมคนก็เยอะอยู่แล้ว แล้วผมจะจัดฉากไปเพื่ออะไร
อืม
เพราะข่าวที่ออกมาเนี่ยมันส่วนมากก็ มีทั้งคนชอบและไม่ชอบและข่าวออกมานั้นแง่ลบซะมากกว่าด้วยถูกไหมครับเป็นพี่ผมจะทำแม่ครับ
อืม อืม
ถูกไหมครับ
ก็โดนข่าวขนาดนี้คุณก็ยังจะทำต่อ แล้วทางตอนนี้เสี่ยโป้เขารับคำท้ายัง
ทำต่อ ก็รับคำท้าเรียบร้อยแล้วครับผม
แล้วจะชกเมื่อไหร่คะ
วันที่11เดือน11ครับ
วันที่11 เดือน 11ทำไมรอไปถึงตรงนู้นน่ะ
ตรงนี้ทาง พี่หนุ่มวันเฉลิม โยมลุงเป็นคนจัดครับผม ตรงนี้
ทำไมอยู่แค่หนึ่งยกแล้วตัดสินเลยคะ
ใครบอกว่าอยู่1ยกครับก็อยู่ประมาณ3ยกครับผม
3 ยก
ครับผม
ทั้งหมด3 ยก
ครับ
แล้วบอกว่า1 ยก ถ้าไม่น็อกแจก10 ล้านจริงหรือเปล่า
ครับมวยผมนั้นก็คือสมมุติถ้าเสี่ยโป้ มวยฝั่งผมต้องเอาเสี่ยโป้น็อกอย่างเดียว
สายตาดิฉันกำลังมองไปที่นักมวยเขา ต้องน็อกอย่างเดียวด้วยนะใช่ไหม กติกามีอะไรไหมเป็นมวยไทยหรือว่ามวยสากล
มวยไทยเนี่ยครับผม
ถีบเข่าทุกอย่างได้หมด
ครับ
แล้วคนก็ถามในเมื่อรับคำท้า ทำไมส่งลูกน้องไปเองคุณไม่ชกเอง
เขาท้าผมก่อนครับผม ครับและอย่างหนึ่งเสี่ยโป้เขาก็ไม่ได้ต่อยผมด้วยเพราะเขารู้ว่าผมเป็นรุ่นพี่เขา
อืม
คืออยู่ในบ้านเดียวกันบ้านใหญ่ครับผม ทาง เขาก็รู้ว่า ผมก็เป็นรุ่นพี่เขา
อืม
ทางพี่หนุ่มก็บอกว่า มันไม่ถูกต้อง
อืม
ครับผม ตรงนี้ครับ
แล้วยังไงอะ
ก็
ในเมื่อคุณเป็นคนไม่พอใจอะแต่ทำไมให้ลูกน้องเป็นคนขึ้นชกอะ
คนที่ท้าไล่ท้าผมเนี่ยคือเขาไล่ท้าผมมาก่อนคือเกิดประเด็นเนี่ยคือเขาจะต่อยกับนักมวยในค่ายมวยผมก่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับผม
คุณก็อ่ะจัดให้
ครับผม
ว่าอย่างนั้น
ครับ
ถ้าลูกน้องคุณชนะขึ้นมาคุณจะได้อะไรตอบแทน
ไม่ได้อะไรก็ได้เงินที่10 ล้านเสี่ยโป้ก็เอามาช่วยเหลือทำมูลนิธิช่วยเหลือคนจนจนยากไร้
เดี๋ยวนะ10 ล้านบาทเนี่ยคือต่างคนต่างเอามาวาง
ครับ
เท่าไหร่หรือคนละ10 ล้าน
10 ล้านครับ
คนละ
ใช่คนละ10 ล้าน
10 ล้านบาทก็กลายเป็น20 ล้านที่วางเป็นเงินเดิมพันวันนั้น
ครับใครแพ้ก็จ่าย10 ล้าน หลังๆเสี่ยโป้ยังมีมาท้าหน้าเพจผมเลย
อืม
ก็มามวยมาค่ายมวยเสี่ยเทพ30 ล้าน ถูกไหมครับผมก็ยังมีไลฟ์กลับไปเลยว่า30
อืม
ล้านเนี่ยเงินเนี่ย มันไม่ได้หาง่ายๆผมยังมีไลฟ์ตอบกลับไปเลยถ้าไปดูในไลฟ์ของผม
อืม
ครับแต่มันก็ดีสมมุติถ้าเกิดว่า จริงๆแล้วมันเป็นอุดมการณ์อยู่อย่างหนึ่งบางคนชอบมองว่าบ้านใหญ่หรือคุณหนุ่มวันเฉลิมนั้นน่ะ ทำไม รวมนักเลงเยอะจังแต่จริงๆแล้วผมจะบอกอยู่อย่างหนึ่งคือ
อืม ดิฉันก็อยากจะพูดแต่ไม่กล้าพูดชื่อเขา
<laughs> ผมจะพูดแทนพี่หนุ่มเลยเท่าที่ผมรู้จักกับทางพี่หนุ่มวันเฉลิมมานั้น ทุกคนมองแต่ในสิ่งที่ลบๆแต่จะมีใครที่เสียสละรวมพวกนักเลงอันธพาลหัวไม้เข้าด้วยกันการที่เขารวมเข้าด้วยกันเนี่ยมันดีกว่าเพราะจะได้ไม่ไปตีรันฟันแทงกันข้างนอก
อืม
ดีกว่าไหมครับสมมุติถ้าเกิดว่าไม่ได้รวมอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็ไปยิงกันข้างนอกแล้วเกิดลูกกระสุนพลาดไปโดนลูกใครอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ย ถูกไหมครับแล้วถามว่าทุกวันนี้
คือถ้า มองในภาพของคนข้างนอกนะ มันเป็นการรวมมาเฟียครั้งยิ่งใหญ่เลยนะเนี่ย
ถามว่าคุณหนุ่มวันเฉลิมอยู่บำรุงนั้นปวดหัวไหมปวดหัวจะตายผมถามว่าปวดหัวทุกวันนี้
โอ้ยแค่ดิฉันฟังยังปวดหัวแทนเลย
เขาต้องคอยเคลียร์ปัญหาแต่ละคนแต่ทุกคนไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไร
แล้วก็ไม่เข้าใจด้วยเพราะมันโตกันขนาดนี้มันยังท้าชกกันอยู่เลยคุณ
ก็เป็นธรรมดาถ้าไม่ท้าชกเขาก็ยิงกันแล้วครับ ถูกไหม แต่การที่ท้าชกแล้วขึ้นเวทีสังเวียนมวยเนี่ยให้ทุกคนได้เห็นนะแล้วก็เคลียร์กันจบเนี่ยจับมือกัน
คือท้าชกเนี่ยถามจริงๆมันให้ประโยชน์อะไรกับสังคมบ้างคุณคิดไง
มันจะดีกว่า ผมว่าถ้าท้าชกแล้วก็ ตรงๆแล้วขึ้นเวทีกันตรงๆต่อยกันแล้วจบมันดีกว่าที่ว่าจะไปตีรันฟันแทงกันข้างนอก ครับผมโดยมีผู้ใหญ่คอยคุม
คือถ้าโมโหกันอะไรกันก็ขึ้นชกให้มันแบบเป็นกิจลักษณะไป ให้มันเป็นกีฬาไป
ครับผม ครับผมเป็นกีฬาไป สนับสนุนกันไปดีกว่าจะไปเก่งกันข้างนอกแล้วไปยิงกันอย่างเงี้ยครับผม
สิ่งที่ดิฉันกำลังจะเห็นในวันที่11เดือน11เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ต่อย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 กันเสร็จเป็นเพื่อนกันกอดคอกันแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นเหรอ
ถูกต้องสิ่งที่เห็นนั่นคือสิ่งที่สวยงามที่สุดดีกว่าที่ต่อยกันแล้วก็ไปมีเรื่องบาดหมางกัน
คนก็จะบอกว่าคุณแค่สร้างภาพกันนะสิ
เพื่ออะไรเลย
ต่อยเพื่อเรียกกับให้คนสนใจ ให้มันมีกิจกรรมเรียกเงินคนซื้อบัตรเข้าไปดู
บัตรฟรีครับ บัตรฟรี
บัตรฟรีนะ
ทาง คุณหนุ่มวันเฉลิม ได้โพสต์ลงแล้วว่าบัตรฟรี
บัตรฟรีนะเพราะว่ามันเป็นประเด็นอยู่ว่าไม่ใช่แค่หลอกคนเข้าไปดู
ครับผม ครับผม
ให้ชกซื้อบัตรเข้าไปดูอย่างนั้นสรุปตรงนี้คือบัตรฟรีนะคะ
ครับ บัตรฟรี บัตรฟรี
วันนี้คุณอยากจะบอกอะไรกับเสี่ยโป้เชิญ
ก็ อยากจะฝากถึง เสี่ยโป้ว่าการเป็นคนเก่งมันไม่เจ๋งหรอกแต่การเป็นคนที่มีคนรักเยอะมันเจ๋งกว่า คนจะยิ่งใหญ่ได้ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ในโลกนี้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือมหาสมุทรทำไมมหาสมุทรถึงยิ่งใหญ่เพราะมันอยู่ต่ำที่สุด ในส่วนของเสี่ยโป้นั้นมีส่วนที่ดี คือ ได้เงินมาก็ช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วแค่ปรับทัศนคติแล้ว กระบวนความคิดทั้งหมด ก็จะเป็นคนดีของสังคมเป็นไอดอลของสังคม ผมก็อยากฝากถึงเด็กๆรุ่นใหม่ที่ จะเป็นนักเลง ในที่นี้ในยุคสมัยนี้มันไม่มีแล้วครับผม ก็อยากจะฝากให้ ทำความดี เพื่อพ่ออยู่หัวบรมโกศที่ท่าน เสียสละ ทั้ง ชีวิตของท่านเพื่อเราให้มีแผ่นดินไทยนั้นอยู่ ก็อยากให้สังคมไทยนั้น เข้าใจกัน รู้จักการให้อภัย ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการเปิดใจในรายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ของเรากับเสี่ยเทพค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงล่ะ ใช่ไหม ทีเดียว ดูแล้วนะ เราไม่ทำเองทำฟัง เขาจะทำหมากัด นินิวเป็นคนรับผิดชอบโมนี้ทุกอย่างนินิวมีเหตุผลที่จะต้อง สั่งสอนเด็กส่วนในเรื่องของอ้อยนั้น นินิวมีหลักฐานในการที่อ้อย ส่งเมสเสจขายยาให้เพื่อน